สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตู่ไทยแลนด์นะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์วิธีการเพาะกล้า มะละกอต่างๆนะครับ ให้กับคุณผู้ชมแล้วกันนะ พอดีผมสั่งมะละกอดำเนินมานะครับ เขาบอกว่ามี หนึ่งร้อยห้าสิบ เมล็ดนะ ในราคา สี่สิบเก้า บาทหรือ ห้าสิบ บาทนี่แหละนะครับ ใน Shopee นะ มีหลายเจ้า แล้วก็เดี๋ยวผมจะ บอกเทคนิคนะครับ ที่จะทำให้มันงอกเนาะ คร่าวๆแล้วกันนะครับ วันนี้มา เป็นวิธีที่ผมแชร์แล้วกันเนาะ อันดับแรกเราจะต้องเตรียมน้ำนะครับ เพื่อที่จะแช่เจ้าเมล็ดพันธุ์ น้ำ ที่จะแช่เนี่ยประมาณ ห้าสิบ องศานะครับ โดยกดน้ำร้อนลงไป อย่างนี้นะครับ อ่า เอาให้ได้แค่ส่วนประมาณนั้นนะครับ ส่วนหนึ่งอันนี้เท่ากับหนึ่งส่วนนะ แล้วก็เทน้ำลงไป แล้วก็ลองคนๆดู เอามือจุ่มๆดูครับ มันจะ อุ่นๆนะ อ่า เนี่ยเห็นไหม ทีนี้น้ำสองส่วนอย่างละเท่าๆกันนะครับ ก็จะได้อุณหภูมิ ห้าสิบ องศา จากนั้นให้คุณผู้ชมนะครับ เอาเมล็ดพันธุ์แช่ลงไปนะครับ มะละกอดำเนินนะ เป็นมะละกอตำส้มตำนะครับ ถ้ามันขึ้นขนาดนี้ขึ้นหมดนี่ ผมว่า ผมมีกินสุดๆเลยนะ ขออภัยนะ มือนึงถือมือถือ อ่ะ เราแช่ไป เอาช่วยเขาหน่อยฮะ คน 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 ทีนี้เราจะ แช่ทิ้งเอาไว้ประมาณ สาม วันนะครับ พอครบ สาม วัน อ่ะ แช่ แช่ไว้เงี้ย แล้วก็ปิดฝา แล้วก็วางเนี่ย ในครัวเนี่ยครับ วางไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ ไมโครเวฟตู้นะ นู่นนี่นั่นอะไรก็ได้นะ วางทิ้งเอาไว้ สาม วัน พอเปิดขึ้นมาปุ๊บนะครับ ถ้ามี ถ้าเจออันที่ลอยแสดงว่า เป็นเมล็ดที่ไม่ดี แต่ถ้าเจอเมล็ดที่มันจม นะครับ จมยังไงเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ ผมเพาะกล้าไว้เยอะอยู่นะฮะ นี่นะฮะ นี่ อันนี้แช่ไว้สองวันนะ อันนี้ ถ้ามันจมถือว่าดี ถ้ามันลอยถือว่าไม่ดี ข้างในเป็นลม ข้างในมันเน่านะครับ อย่างเงี้ยให้เขี่ยทิ้งนะครับ อ่า อันนี้คือเทคนิคนะครับ เอามาแชร์กันเนาะ อะไรดีๆเราก็มาแชร์กันนะครับผม จะได้ปลูกมะละกอไว้กินกันนะครับ นี่แค่ สี่สิบ กว่าบาทนะ มีต้องหลายเมล็ดเนี่ย น่าจะได้หลายต้นนะครับ ลองคิดดูว่าถ้ามันขึ้นทุกต้น ถ้ามันให้ผลดกทุกต้น ผมจะมีกินมีใช้ขนาดไหนเนี่ย เนี่ย การพึ่งพาตนเองนะครับ อ่ะ จากนั้น พอเราแช่ไว้ครบ สาม วัน เราเทน้ำออกเลยครับผม เทน้ำออกนะครับ อันนี้ปิดไว้ก่อนนะ อ่า ผมจะหมักเอาไว้ สาม วันนะครับ โอเค เอาวางเอาวางเอาวางไว้ก่อนฮะนี่เรามาดูอันนี้นะฮะ อันนี้เป็นมะละกอที่ มะละกอฮอลแลนด์ ข้างหลังบ้านผมนะที่ผมปลูกไว้นะครับแล้วผมก็คัดเมล็ดแล้วก็ นี่ให้เราทำการนะครับ เทน้ำออกแล้วเราก็เอาผ้านะครับหรือกระดาษทิชชู่ก็ได้นะครับแต่ผมแนะนำเป็นผ้าดีกว่านะครับ มันจะ แข็งๆเหนียวๆนะครับแล้วเราก็ แช่หมักเอาไว้นะครับห่อไว้ ฉีดพรมน้ำให้มันเปียกๆนะครับ แต่อย่าให้มันชื้นอย่าให้มันแฉะนะครับเอาให้มันเปียกๆเออ นะครับเดี๋ยวให้ดูหน่อยให้ดูเราก็ห่อไว้อย่างเงี้ยนะฮะ นี่ บางส่วนนะฮะ นี่มันก็จะแทงรากออกมานะครับบ่มเอาไว้อย่างเงี้ยนะครับประมาณ สิบถึงสิบห้า วันนะครับ ทำไมต้องบ่มนานก็เพราะว่าเจ้ามะละกอเนี่ยนะครับ มันใช้เวลา มันใช้เวลาในการที่จะงอกเนี่ยนาน นานนะครับก็เราก็ไม่ต้องคิดอะไรมากครับมันเป็น อายุ การเจริญงอกงามของมันครับเจริญเติบโตของมันเนี่ยเราก็ห่อไว้ สิบถึงสิบห้า วันแล้วเราก็เขียนก็ได้ว่าเรา เอ่อ ทำห่อไว้วันไหนนะครับแล้วก็นับไปอีกสิบวันถึงสิบห้าวันหรือคุณผู้ชมผ่านไปหนึ่งอาทิตย์คุณผู้ชมมาเปิดดูนะครับถ้ามีงอกก็เอาอันที่งอกนั่นแหละเอาไปลงดินเอาลงกล้าก่อนนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนกล้าเนี่ยเดี๋ยวผมมาแชร์ให้คุณผู้ชมดูอีกทีแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมมา แชร์วิธีการเพาะกล้านะครับให้มันงอกเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวถ้ามันงอกแล้วเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมมาถ่ายให้คุณผู้ชมดูอีกครั้งแล้วกันนะครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า ถ้าใครชอบนะครับฝากกดไลค์ Subscribe และแชร์ให้ผมด้วย ครับไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย